Drop it.
สวัสดีค่ะ ที่นี่ศาลปกครองนครราชสีมา ในวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมานำเสนอผลการดำเนินงานกิจกรรมภายใต้โครงการศาลปกครองของประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2563 ตามนโยบายเลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง 1 หน่วยงาน 1 โครงการเพื่อประชาชน โดยโครงการให้ความสำคัญกับการให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โปร่งใส โดยนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ตั้งแต่ต้นจนจบ เทียบได้กับมาตรฐานสากล รวมทั้งปรับวิธีการทำงานตามภารกิจที่กฎหมายกำหนด สำหรับกิจกรรมภายใต้โครงการศาลปกครองของประชาชน กิจกรรมส่วนหนึ่งได้นำมาขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานศาลปกครองในภูมิภาค หรือ ITA โดยเน้นมิติการประเมินบุคคลภายนอกที่ได้คะแนนระดับ B และ C ในปีงบประมาณ 2562 เพื่อหาแนวทางในการปรับปรุงผลการประเมิน ITA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน และที่ปรึกษาสำนักงานศาลปกครอง นายจำนงถาวรวิสิทธิ์ เป็นที่ปรึกษาคณะทำงานขับเคลื่อน ITA ร่วมกับสำนักงานศาลปกครองในภูมิภาคทุกแห่ง สำหรับกิจกรรมภายใต้โครงการศาลปกครองของประชาชนของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยง เป็นการพัฒนาการให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนจำนวนมากเพียงใดก็ตาม จะต้องได้รับบริการและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ ทั้งในด้านสถานที่ มาตรการรักษาความปลอดภัย รวมทั้งการเผยแพร่ความรู้เสริมสร้างธรรมาภิบาลในสังคม โดยจัดเวรเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงวันละ1คน โดยจัดเวรจากเจ้าหน้าที่ทุกกลุ่มทำหน้าที่ดูแล ติดต่อประสานงาน และอำนวยความสะดวกกับประชาชนและผู้มาติดต่อราชการ ตั้งแต่ต้นจนเสร็จสิ้นการบริการต่างๆ แบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว
กิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองและกระบวนการพิจารณาคดีปกครอง สำนักงานได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองและกระบวนการพิจารณาคดีปกครอง การไกล่เกลี่ย รวมทั้งเผยแพร่คดีปกครอง คดีที่น่าสนใจ สถิติคดีผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ สมาร์ททีวีบริเวณชั้นหนึ่ง
Facebook สำนักงานศาลปกครอง LINE แอดสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา เสียงตามสายภายในหน่วยงานทุกวันจันทร์และวันศุกร์ของสัปดาห์ นอกจากนี้สำนักงานได้มีการเผยแพร่ความรู้ผ่านช่องทางอื่นๆ อาทิ กิจกรรมให้คำปรึกษาแนะนำเคลื่อนที่ในเขตพื้นที่อำนาจศาลปกครองนครราชสีมา การให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองแก่ผู้มาศึกษาดูงาน หรือการออกไปให้ความรู้ในกิจกรรมศาลปกครองสัญจรให้กับนักเรียน นักศึกษา เจ้าหน้าที่ของรัฐ การเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์ในรายการศาลปกครองพบประชาชน และยังสามารถรับชมและรับฟังสดผ่านทาง Facebook สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา และรับฟังย้อนหลังพอดแคสต์สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา
กิจกรรมพักรอสบายใจ โดยจัดหาพื้นที่และอุปกรณ์สำหรับบริการประชาชนและผู้มาติดต่อราชการ จัดมุมบริการประชาชน โดยจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ สัญญาณ Wi-Fi จัดหาโต๊ะเก้าอี้ จัดหาหนังสือและนิตยสารบริเวณชั้นหนึ่ง จัดมุมบริการน้ำดื่มที่สะอาดและถูกสุขอนามัยจำนวน 2 เครื่องบริเวณชั้นหนึ่ง จัดห้องพยาบาลและยาสามัญประจำบ้านสำหรับบุคลากรและบุคคลภายนอก จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการ โดยจัดหารถเข็นวีลแชร์และทางลาดสำหรับผู้พิการ ปรับปรุงสถานที่พักรอภายในอาคารบริเวณชั้นหนึ่งเพื่อรองรับประชาชนผู้มาติดต่อราชการทั้งรายคนและเป็นหมู่คณะให้ได้รับความสะดวกและบรรยากาศที่ผ่อนคลาย
เพิ่มช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ การรับฟังความเห็นจากประชาชนหรือผู้มารับบริการ กล่องรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ และแสดงความคิดเห็น ตั้งไว้บริเวณหน้าเคาน์เตอร์รับฟ้อง กล่องรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ออนไลน์ ผ่าน LINE แอดสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา QR Code Facebook สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา กรณีได้รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ สำนักงานจะแต่งตั้งคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ทำหน้าที่พิจารณาและดำเนินการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ที่บุคคลภายนอกร้องเรียนร้องทุกข์ เกี่ยวกับบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา รวมทั้งเรื่องอื่นใดเกี่ยวกับสำนักงาน ให้แล้วเสร็จภายใต้กรอบเวลาที่กำหนดไว้
การสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการต่อการให้บริการของเจ้าหน้าที่ โดยดำเนินการสำรวจความพึงพอใจของผู้มาติดต่อราชการ ต่อการอำนวยความสะดวก และการให้บริการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ผ่านระบบออนไลน์ Google Form และติดป้าย QR Code แบบสำรวจ ณ บริเวณจุดให้บริการ ได้แก่ งานประชาสัมพันธ์ นอกจากนี้เรายังติดป้าย QR Code แบบสำรวจออนไลน์ ไว้ที่บริเวณงานรับฟ้อง งานให้คำปรึกษาแนะนำ และงานการเงิน ปรับปรุงผังขั้นตอนกระบวนการปฏิบัติงานให้เป็นปัจจุบัน เข้าใจง่าย โดยสำนักงานได้ดำเนินการปรับปรุงผังกระบวนการให้เป็นปัจจุบัน และรูปแบบการนำเสนอให้ผู้มารับบริการมองเห็นได้ชัดเจน และเข้าใจง่ายขึ้น โดยนำร่องการจัดทำผังกระบวนงาน ประกอบด้วย ผังขั้นตอนการรับฟ้อง ผังขั้นตอนการรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ผังขั้นตอนการให้คำปรึกษาแนะนำคดีปกครอง และผังการยื่นฟ้องคดีปกครอง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพกิจกรรมที่สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาดำเนินการ โดยเน้นประโยชน์ของประชาชนและผู้รับบริการเป็นลำดับ ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว ก่อเกิดความพึงพอใจสูงสุด และเราจะพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องและเต็มประสิทธิภาพต่อไป ทั้งด้านบุคลากร งานบริการ และสถานที่ ภายใต้แนวคิดที่ว่า งานได้ผล คนปลอดภัย ใส่ใจประชาชน สวัสดีค่ะ